สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ อี พี นี้ก็ น่าจะเป็น อี พี ที่หกสิบกว่าแล้วล่ะ คือวันนี้เนี่ยนะเพื่อนๆมี พระที่ อันนี้ผมยอมรับที่ผมหาข้อมูลแล้วเนี่ยผมก็ยังหาไม่เจอ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะช่วยดูแล้วก็ช่วยพิจารณา นะครับว่าเป็นพระปิดตาของ สำนักไหนหลวงพ่ออะไร บางทีเขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อทางอะไรวะหลวงพ่อแฉ่งหรือพ่ออะไรนะ นะ ทางวัดบางพระทางชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยเป็นสายทางชลบุรี คือถ้ามองในแง่ของพระองค์นี้เนี่ยนะครับ ในเรื่องพิมพ์หรือว่าในเรื่องของรูปลักษณ์เนี่ย แล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็มีเสี่ยงมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าว่า เป็นพระเกจิทาง ทางภาคตะวันออกอะ ชลบุรีระยองหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แบบว่า บางอย่างนี้นะ เก่าจนกระทั่งข้อมูลมันไม่มีหรือพระเป็นพระที่สร้างน้อยอ่ะหรือว่าสร้างออกมาแล้วเนี่ย ไม่ได้บันทึกหรือไม่ได้แบบว่าบางคนเนี่ย ยุคถ้าไม่ทันยุคของหลวงพ่อจริงๆหรือไม่ได้ทันที่เขาเล่นกันก็ก็หาข้อมูลไม่เจอ แต่ว่าที่ผมนำมาทำคลิปนะครับที่ผมนำมาทำคลิปแล้วก็มาให้เพื่อนๆได้ร่วมกันพิจารณาเนี่ย อันนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าผมได้อยากจะเปิด โอกาสให้กับตัวผมเองเนี่ยเผื่อจะได้ให้เพื่อนๆที่ เข้ามารับชม หรือท่านครูบาอาจารย์นะครับที่รู้หรือว่าที่เข้ามารับชมในช่องผมแล้วเนี่ย ได้แสดงความคิดเห็นและได้บอกกล่าวกันมามันจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งมากนะครับหลายๆองค์นะหลายๆพระหลายๆแบบเนี่ยที่ผม บางทีเนี่ย มันมีหลายข้อมันหาข้อมูลไม่เจอมันก็ ก็ไม่รู้แล้วเราจะไปทางไหน แต่ว่า ด้วยศิลปะของงานนะด้วยความเก่า นะครับ ก็เลยต้องเก็บนะเพราะบางทีเนี่ยวันนี้เราอาจจะ ไม่ทราบแต่วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะรู้อ๋อเป็นภาพแบบนี้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้ ก็มีคือคือเข้าใจไหมครับว่าการเล่นพระ เก่าๆนี่นะ หลวงพ่อดังๆเก่าๆทีเนี่ยท่านทำพระมาบางที ที่บอกมันไม่มีการจดบันทึกมันไม่มีการ เขาเรียกอะไร ท่านทำมาบางคนไม่ทันไงมันเราไม่ทันเราก็ไม่รู้ไม่รู้เราก็ไม่มีหาข้อมูลแล้วก็ไม่เล่นกัน ก็มี คือไม่รู้ก็ไม่เล่นเนี่ยหายากหาไม่เจอหรืออย่างเงี้ยแต่ว่า เป็นพระที่มีพุทธคุณนำไปใช้แล้วมันเกิดประโยชน์เนี่ยเพื่อนๆเข้าใจไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมีพุทธคุณ แล้วเกิด นะเกิดข่าวเกิดอะไรขึ้นมา มันก็ทำให้กระแสของพระองค์นั้นเนี่ยมันมีความ โดดเด่น นะครับ เอาละครับเพื่อนๆเรามาดูเลยนะ คลิปนี้เอาสั้นๆคืออยากรู้อะนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นพระปิดตาเหมือนกัน นะพระปิดตา แต่เนื้อเนี่ยนะเพื่อนๆดู คือมันมีความเก่าไง นะผมดูแล้วผมก็เออ มันมีความเก่าอ่ะ นะ มันเป็นพระที่กดสร้างด้วยมือไงไม่ได้สร้างด้วยเครื่องอ่ะ เห็นไหม กดมือเห็นไหมเพื่อนๆจะดูนะพี่คลากดมือนะกดให้มันเป็นพระนิ่มๆพระมีน่าจะเป็น เนื้อก็น่าจะเป็นเนื้อลักษณะเหมือนพวก เนื้อแกร่งมากอ่ะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเหมือนผงเหมือนคุกลักไหมหรือยังไงเนี่ย นะครับ ครูบาอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ เข้ามาชมแล้วเนี่ย นะครับ เห็นเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับรบกวนนะครับมีขอความกรุณาอย่าว่ารบขอความกรุณานะครับ ช่วยชี้แนะด้วยนะครับช่วยให้ข้อมูลและชี้แนะด้วยว่าเออ พระปิดตาพิมพ์เนี้ยนะเนื้ออย่างเงี้ย เป็นพระหลวงพ่ออะไรสำนักไหน นะครับผมก็จะได้ไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติม นะครับว่าพุทธคุณหรือว่า วิธีการสร้างเป็นยังไงแต่แน่นอนนะครับพระอย่างเงี้ย เมื่อเป็นพระที่สร้างด้วยการกดด้วยมือเนี่ยอายุก็ไม่น้อยแหละผมว่านะ อายุคือเข้าใจว่า เข้าใจไหมว่าการทำพระเนี่ยเมื่อมันการสร้างด้วยมือเนี่ยแล้วก็ผิวโลหะผิวเป็นอย่างเงี้ยคือผมเคยทำคลิปเนี่ยถ้ามันเป็นเนื้อดินหรือเนื้อผงเนื้ออะไรอย่างเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ผิวพระนะครับเป็นแบบมีลายนิ้วมือกดนะ นะ มีลายนิ้วมือแล้วผิวเป็นคลื่นๆอย่างเงี้ย เห็นไหม เขาเรียกว่ามันผ่านความเก่าไงเพื่อนๆมันมีความเก่ามันมีอายุ นะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็มีอายุเป็นร้อยอ่ะผมว่านะ คือจะเกิดความเป็นคลื่นอย่างเงี้ยนะจะเกิดคลื่นจะเกิดความเก่าแบบเนี้ยนะครับเกิดคราบอย่างเงี้ย นะ มันไม่ได้ใช้เวลาแค่ ห้าปีสิบปีนะเพื่อน ใช้เวลาเป็นหลักร้อยร้อยปีนะเป็นร้อยอะนะครับ ฮะ ดูดิ ดูความเก่าความมันอย่างเงี้ย ดูผิว นะครับ อยากให้เพื่อนๆช่วยกันพิจารณานะครับ พิจารณาแล้วก็ นะ ช่วยผมหน่อย กรุณาผมหน่อยว่าเออพระ ปิดตาพิมพ์อย่างเงี้ยทรงอย่างเงี้ย นะครับ เป็นของ สำนักไหนเกจิท่านใดเป็นคนปลุกเสกนะครับ ก็จะเป็น พระคุณอย่างสูงมากๆเลยครับ ครูบาอาจารย์ท่านไหนท่านทราบนะครับ หรือว่าเซียนใหญ่เซียนเล็กหรือว่า นะ ได้เข้ามาดูนะครับ หรือว่าคนพื้นที่ นะครับ ก็ กรุณานะครับ ชี้แนะให้ผมด้วย นะครับ ที่เอามาทำก็คือมันพระที่เก่าไงพอมันเก่าแล้วมัน แหมไม่เอามาให้ดูก็บางทีก็เราก็คืออะไรที่มันไม่รู้เนี่ย ถ้าเราไม่ไปถาม ถ้าเราไม่เปิดใจตัวเองที่อยากจะ ได้ความรู้เนี่ย มันก็จะมืดมัวไปตลอดอ่ะผมจะบอกให้ การที่เราเปิดใจนะครับ ทุกเรื่องนะการเราที่เราเปิดใจเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ย นะครับ ได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์ท่านที่ มีประสบการณ์ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรานะมีอีโก้กูไม่เชื่อมึงมึงนะเป็นเด็กรุ่นน้องเป็น นะกูก็เก่ง อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็จะ วนอยู่กับความโง่ของตัวเองไปตลอดอ่ะ เพราะอะไร เพราะผมเคยพูดไงเพื่อนๆก็ย้อนกลับไปดูอีกคลิปก่อนๆอีกแหละ คำว่าเซียนพระ นะคำว่าการยอมรับมันคืออะไรอ่ะ ถูกไหม เนี่ยฮะแต่ละเรื่องเนี่ยที่เล่าเล่ากันขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่า อยากให้สังคมในวงการพระเครื่องเราเนี่ย มันเจริญมันสามารถที่จะไปเปิดตลาดขายให้คนต่างประเทศได้เมื่อตลาดมันโต เมื่อผู้บริโภคมันเยอะขึ้น นะ อะไรล่ะที่ดีก็คือคนไทยไงประเทศเราไงครับรุ่นลูกรุ่นหลานเราไงครับ มันสร้างอาชีพ สร้างรายได้ นะทำให้คนรวยได้ทำให้คนมีอาชีพที่ดีได้อะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งการยอมรับซึ่งกันและกันการให้เกียรติกัน สำคัญนะครับ เราอยู่ในพระอยู่ในเมืองไทยกันด้วยกันเราอยู่ในสังคมมันอยู่ในเขาเรียกว่าแวดวงพระเครื่องด้วยกัน อะไรที่ใช่ก็ต้องใช่อะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าเอามาเป็นเรื่อง นะอย่าแข่งขันกันถึงขนาดแบบว่าเลอะเทอะ แข่งกันจนเลอะเทอะ ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะ ก็เพราะอะไร ก็สิ่งที่ผมพูดคือการอวดดีนะ อวดเก่ง ไม่เคารพซึ่งกันและกัน ไม่เคารพครูบาอาจารย์นะ ไม่เชื่อเซียน ทำไมผมบอกเขาเป็นเซียน เพราะเขามีของที่เขามีเก็บ มีมีเก็บ มีน่นนะ มีซื้อ มีหา มีวัตถุโบราณหลายแบบหลายรุ่นหลายกว่าที่เราจะมาจับมาเล่น เขาเล่นก่อนเรา เขาก็ต้องมีโอกาสดีกว่าเรา มีของมากกว่าเรา เขาก็ต้องมีโอกาสได้ศึกษาดีกว่าเรา มันอยู่แค่นี้ครับ นะ ยอมรับ แล้วก็ให้เกียรติกัน แล้วก็ปรองดองกันซะ อย่าทำอะไรขึ้นมาขัดแย้ง อย่าบอกโอ้สมาคมกูมีเครื่องเอ็กซเรย์นะ พวกมึงไม่มี ผมถามว่าเอ็กซเรย์เอาอะไร <laughs> นะ มันคนละเรื่องนะ การศึกษาศึกษาพระเครื่องมันไม่ต้องไปเอ็กซเรย์หรอก ไม่ต้องไปสแกนถึงขนาดขยายแม่งโน่นนี่นั่นหรอก ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ดูด้วยเครื่องอย่างนี้ยังรู้เลยว่าแท้เก๊นะครับ พี่นายอยู่แค่นี้ อย่าสร้างประเด็นขึ้นมา อย่าหลอกคนอื่นหากินกันเลย บางเรื่องบางราวก็เอาให้มันพอสมควรเถอะนะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ